Toyota Higher ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ลากจด สีสันรอบคันสวย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกๆเลยนะครับ แม็กเดิมโรงงานยางปี ยี่สิบเอ็ด หลังคาซันรูฟใช้งานได้นะครับ เปิดปิดปกติ เล่มพร้อมเอกสารครบภาษี หกหก มีสกู๊ปข้างหน้าด้วย รถทรงหล่อๆสีสวยๆเงาๆเลยครับ ประมาณนี้เลย ภายในสวยสะอาดนะครับ เกียร์ออโต้ แอร์เย็น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์ออโต้ มีที่พักแขนนะครับ เบาะหน้าเขาหุ้มหนังไว้นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบหมด เบาะหลังเป็นเบาะผ้านะครับ เดิมโรงงานเลย ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้งคันนะครับ กระจกไฟฟ้า ปรับค่าไฟฟ้า พับว่าค่าไฟฟ้าใช้งานได้ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ หนึ่ง เอ็ม แซด ใช้สองระบบเบนซินบวกแก๊ส แอล พี จี ลงเล่มเรียบร้อย ขับขี่ดีครับ ช่วงล่างดี ทรงดีสีสวย กุญแจรีโมทนะครับ ประมาณนี้เลย ใช้งานได้ปกติ กดได้ สตาร์ทเครื่องให้ชมครับ นิ่มๆนะครับ เสียงเครื่องสะท้านเท้าเลยนะครับ แอร์หลังมีครับ เย็นๆเลยครับ สรุปเปิดปิดไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกติ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยนะครับ บอกว่าสวิตโฮมพาร์ค ต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ลองดูลองชมดูครับ ประมาณนี้เลยหล่อๆ